<laughs> เอาไงดีครับก็ <laughs> ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะพวกผม Manrocking นะครับหรือ MRTV นะครับก็ วันนี้ก็จะมาแบบว่า ขอบคุณนะครับที่ ในที่สุดก็100 subscribe จนได้นะครับนะ วันนี้ก็คนที่100พอดีเลยนะครับนะ ก็ ถือทำตามสัญญาแล้วกันนะครับคือเดี๋ยวผมจะแจก mod แล้วก็เอาง่ายๆครบหมดเลยเนอะอะไรนะ มี mod map texture pack Skype แค่นี้ก็เกินพอแล้วนะครับนะ ก็ขอบคุณสำหรับที่มาติดตามผมนะครับ แหมซึ้งนะเนี่ยนะก็ ขอบคุณมากครับก็ เห็นว่าเปิดในภาพ Minecraft อยู่นี้ก็ผมไม่ได้มาเล่น Minecraft แล้วก็จะมาแบบว่า คือยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่แบบว่า ติดตามผมนะครับ ก็จากตอนแรกก็ไม่ค่อยมีใครติดตามเท่าไหร่ฮะ ก็ มาถึง100 subscribe จนได้ครับก็ ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับนะ ก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกก็ได้นะครับถ้าแบบว่าชอบแต่จริงไม่ชอบก็หรอกครับที่จริงอันนี้เปิดมาสัก 2-3 วิเอาแค่เนื้อหาพอเลยจบปิดคลิปอะไรเงี้ยครับ <laughs> นะก็ ขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับนะก็ สำหรับผมนี่ผมมาถึงแบบ ยังไงอะมาถึงแบบจุดนี้เลยคนเดียวไม่ได้หรอกนะครับนะ ที่ผมมาถึงจุดนี้ได้มี100 subscribe มีคนมาดูผมเนี่ยก็เพื่อนนะครับนะก็ ถ้าใครแบบว่าผมว่านะช่วงนี้คนให้ผมอยากแบบอยากผมถ่าย Minecraft นะครับก็ ถ้าใครอยากผมถ่าย Minecraft ก็บอกได้นะครับผมก็ไม่ว่าอะไรครับ ผมถ่ายได้ครับนะ ถ่ายได้แล้วแต่ว่าลงแต่ Minecraft อย่างเดียวมันก็ยังไงครับมันแบบบางคนแบบว่าเอ้ยลงแต่ Minecraft อย่างเดียวยังไง เงี้ยผมก็หา map อะไรไม่ค่อยได้คือหา map ไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ก็หาได้อยู่บางเว็บนะครับ ก็เว็บที่ผมแจกไปให้เนี่ยบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับหรือบางคนก็ยังไม่รู้นะครับก็ ไงล่ะ <laughs> ที่จริงก็ไม่ค่อยไม่รู้ว่าที่จริงคลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาดูเยอะหรือเปล่าครับก็ที่จริงถ้าคลิปนี้มีคนมาดูเกิน50คนก็ดีใจแล้วครับนะ ผมไม่เอาอะไรมากเท่าไหร่ก็เฮ้ยโอ้โหวันนี้มาดราม่าหน่อยครับก็ ไงดีล่ะ ก็ดีแล้วนะ <laughs> ก็สำหรับ คือเว็บที่ผมแจกให้เป็นของฝรั่งนะครับก็ใช้ Google Chrome แปลภาษาหรือว่าจะเอาไอ้ Google แปลภาษาก็ได้ครับคุณจะได้เป็นภาษาที่แบบ น่าสนุกมากครับทำให้ชีวิตคุณแบบว่ามีความอมตะขึ้นมานิดนึงนะ <laughs> ผมเองก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับก็ คงพูดได้ไม่นานหรอกนะครับ แต่ยังไงก็เขาบอกเลยว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับ ก็ เองก็ <laughs> ไม่ค่อยรู้อะไรมากเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าเป็นมือใหม่อยู่นะครับนะ ก็ ถ้าทำคลิปอย่างนี้ครั้งหน้านะ ถือว่าพูดซ้ำแล้วกัน คือว่า ถ้าทำคลิปอย่างนี้ครั้งหน้าจริงก็อยากให้มีคน subscribe สัก500คนนะครับ ก็ทำคลิปอย่างนี้ออกมาอีกนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้ครับ ก็สัก500คนนะครับ ก็ Skype เนี่ยที่ผมจะแจกนี่ผมก็ไม่ค่อยได้ on นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ on ก็ คือถ้า on เมื่อไหร่ก็สามารถมาทักกันได้นะครับ แต่ที่จริงก็ ผมก็มี Garena นะจริงๆอะ <laughs> ผมว่าน่าจะมาทักใน Garena อาจจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับ คุณคิดว่าไงก็ <laughs> อะไรมาก็ได้ครับ ถ้าอยากแบบติดต่อผมจริงๆก็ TS3 ก็มีนะ แต่ถ้าคนอยากได้ TS3 ก็ขอมันมาก็ได้ครับ ขอมาเยอะเดี๋ยวก็จะแจกให้แล้วกันนะครับ ส่วนยังไงดีล่ะ คือบางครั้งก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่ subscribe มาเพื่อOne Piece Minecraft นะครับ ก็ <laughs> วันที่มาดูหรือว่าเพื่อนๆที่มาดูจริงๆก็ขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่า คือมือมันเผลอไปลบ map นะครับ ก็คือว่า จะรอก็ได้ครับ คือผมจะพยายามเร่งสร้าง map ใหม่นะครับ นะขออภัยด้วยนะครับ ส่วนผมก็จะพยายามหาเซิร์ฟ Minecraft มาโปรโมทในนี้นะครับ โดยที่ผมโปรโมทเนี่ย ผมไม่ได้ต้องการอะไรจากเซิร์ฟเวอร์เขานะครับ ก็คือ แอบเอามาโปรโมทด้วยซ้ำนะครับ ก็คือเขายังไม่รู้แต่ผมเอามาแล้วอะไรเงี้ยครับ ถ้าทางเซิร์ฟเวอร์คนอื่นอย่างเงี้ยแล้วมาเห็นว่าเซิร์ฟตัวเองมาถูกโปรโมทอย่างนี้ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ขออนุญาตนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นส่วนดีและส่วนร้ายด้วยนะครับ ก็ขออภัยในเวลาที่นี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ ให้ดูหน้าเกมไหมครับเฉยนี่เบื่อแล้วกัน <laughs> เบื่อแล้วนะครับก็คงจะเบื่ออะไรเงี้ย ก็เข้าเกมมาหน่อยนะครับ ก็ คลิปนี้ผมเอาไม่นานนะ บอกเลยผมเอาไม่นานก็คือแป๊บเดียวเสร็จ นะอย่าคิดอะไรมากหรอก <laughs> ก็ ที่มาแค่ขอบคุณนะครับ ก็ แจกมาขอบคุณแล้วก็แจกนะครับ ก็ตามสัญญาที่ผมได้ให้เอาไว้นะครับ ก็ถ้า500คนเมื่อไหร่ก็ผมก็ทำคลิปอย่างนี้ออกมาอีกนะครับนะไม่รู้ว่าชอบอะครับ ก็คง <laughs> บางคนก็ชอบนะครับ บางคนก็ไม่ชอบครับ ฟังแม่งบ่นเนี่ยนะ อย่างผมนี่ถ้ามาเจอแบบว่าบ่นอะไรเงี้ยก็ ลองฟังดูก็ได้ครับนะ ก็ใครฟังจบก็ขอบคุณมากนะครับ ฟังไม่จบก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ที่จริงใครฟังถึงบทนี้ก็สุดยอดแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็คิดว่านะ ผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง Minecraft อะไรมากหรอกครับนะ ก็ถ้าจะ cast จริงก็จะแบบว่า ผมที่จริงผมอยากให้ทุกคนที่มาดูคลิปนี้เสนอ map มากกว่าครับ อยากว่า map ไหนมันดีอะไรเงี้ย map ไหนมันไม่ดีอะไรเงี้ย ก็บอกผมมาได้ครับ ถ้าเป็น map คนไทย <coughs> คนไทยทำเองผมจะดีใจมากเลยอะไรเงี้ย เพราะว่า ผมเองก็ ไม่ค่อยชอบเล่นแบบต่างชาติเท่าไหร่มันเข้าใจยากครับ <laughs> น่าแต่ก็โอเคครับ ทำไมมีที่อย่างนี้ไหมครับเลยวะ ก็ ส่วนเรื่อง mod กับ map เนี่ยถ้าใครว่าเอาไปแล้วโหลดไม่เป็นเนี่ยก็สามารถถามกันมาได้ครับในเพจ Facebook นะครับพิมพ์มาเลยครับไม่ต้องอายหรอกครับนะ ก็ด้านได้อายอดนะครับนะถ้าด้านเนี่ยเราก็ได้ครับอายมึงก็อดไปนะครับนะ ก็ไม่ต้องกลัวผมจะเฟกของนะครับเพราะมันผมไม่ได้ลง mod อะไรทั้งสิ้นตอนนี้นะครับนะ ยังไม่ลง mod อะไรเลยครับเพราะขี้เกียจลงหรือเปล่า ไม่ <laughs> ได้ขี้เกียจลงนะครับคือยังไม่มีเวลาว่างลงครับช่วงนี้ก็มีงานเยอะด้วยนะ ก็ ถ้าช่วงนี้ไม่ลงคลิปนานๆติดต่อกันไงก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับอย่างที่บอกไปเพราะว่าติดงานนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องก็ถ้าเรื่องมันจบอะไรอย่างนี้ผมก็จะกลับมาลงคลิปแบบเยอะๆตามเดิมได้ครับก็เมื่อวานก็ไม่ลงคลิป <laughs> นะครับ ก็ ยังไงล่ะ ก็มันก็ <laughs> ผมเองก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องแนวนี้ไปด้วยก็เคยแบบว่า <laughs> คือผมเองก็พูดไม่ค่อยเก่งเลยมันก็พูดแบบฟังๆมากๆครับก็ พอดีกว่าเนอะพูดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็ขอขอบคุณแฟนๆจริงนะครับที่แบบว่า ช่วยในการแบบว่าช่วย subscribe ผมอะไรเงี้ยแบบว่า คือพวกคุณเป็นกำลังใจครับนะถ้าแบบว่ามาดูอย่างเดียวเงี้ยแล้วก็ไม่มีคน subscribe เงี้ยมันก็แบบว่า เราทำเพื่ออะไรคน subscribe ก็ไม่มีเหมือนว่ามาดูเฉยๆมาอย่างเงี้ยเฉยๆแล้วก็แบบ เหมือนหมดกำลังใจครับก็ คือยิ่งมีคน subscribe ยิ่งมีคนดูมีคนไลค์มีคนคอมเมนต์เนี่ยมันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เราครับนะในการแบบว่าทำคลิปนะครับ ก็ คนที่มาพูดนี่ป่านนี้เบื่อแล้วพูดอะไรบ่นอะไรว่าปิดคลิปแม่งเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรก็จะจบแล้วนะครับนะ ก็จบคลิปเลยดีไหมครับก็ผมไม่มีอะไรมากนะ ก็กินไก่ดิบก็ระวังแล้วกันนะครับก็ทิ้งท้ายไว้ไม่กี่อย่างก็ ทิ้งท้ายไว้ว่าไงดีล่ะผมทิ้งท้ายไม่ค่อยเก่งด้วยก็กินไก่ดิบก็ให้ระวังนะครับนะทำให้มันสุกก่อนมันก็ท้องเสียนะครับนะทำให้หิวเร็วนะครับนะยัง <laughs> หมูนี่กินหมูดิบไม่ดีนะครับต่อสุขภาพเพราะว่าอาจจะทำให้มีพยาธิตับเชื้ออะไรในได้นะครับนะ <laughs> พูดอะไรวะเฮ้ย ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ subscribe ผมมาตอนนี้นะครับก็ อยากให้คุณรู้ว่าถ้าคุณแบบว่าทำคลิปอะไรมาเงี้ยก็ มีมารยาทหน่อยครับอย่างน้อยก็ให้เกียรติคนดูอย่างเงี้ยครับ นะ ก็สำหรับคนที่แบบว่าสำหรับคนที่คิดว่าผมเป็นไอดอลเงี้ยโอ้โหขอบคุณมากเลยโคตรโคตรดีใจครับนะ <laughs> เพราะว่าเฮ้ยจริงก็คนธรรมดาผมไม่โคตรสามัญเลยอะไรเงี้ย ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากแล้วกันนะครับนะมาพูดแค่นี้แหละนะ ก็ตามชื่อคลิปก็ได้ครับก็ฉลองนะครับ100 Subscribe นะครับถ้าพูดผิดก็อภัยด้วยพิมพ์ผิดก็อภัยด้วยนะครับนะผมเองก็ไม่ใช่คนแบบเก่งคือผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นเกมเก่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับนะก็ คือเกมผมก็เล่นไม่เก่งนะคืองี้พูดก็พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าอยากทำครับนะผมอยากลองทำนี้ดูบ้างก็ ผมก็ทำอย่างนี้สักประมาณ5ปีแล้วมั้งครับ 5 ปีนี่คือจะทำอีก5ปีนะครับก็จะดูว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไงมั่งถ้าแบบว่า5ปีนี้ทุกคน subscribe แบบ ไม่ถึง500ผมเลิกทำจริงนะ <laughs> มันแบบแม่งโคตรหมดกำลังใจคือแบบโอ้อะไรวะ5ปีแล้วยังมีแบบว่าโอ้คน subscribe แม่ง สักอะไรอะ สัก120คนเงี้ยโอ้โหหมดกำลังใจมากเลยแต่ว่า ถ้าตอนนั้นถึงเป็นอย่างนั้นจริงผมก็อาจจะทำต่อไปก็ได้ครับผมก็ ไม่อยากยังไงอะไม่อยากแบบว่า เขาฝากติดตามเรามาอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อยากให้เขาเสียใจเงี้ยครับสำหรับคนที่ติดตามอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้ามีอะไรก็ถามผมได้นะที่ผมบอกแล้วผมว่าเฮ้ยผมไม่น่ากลัวนะผมออกจะใจดีนะหน้าก็ดีนะทุกอย่างก็ดีหมดนะนะ <laughs> คือจะมาบอกว่าตัวเองดีหมดทุกส่วนว่างั้นเถอะ <laughs> อะไรเงี้ยครับก็ ที่จริงก็คลิปนี้ก็ไงอ่ะ ผมอยากให้คอมเมนต์ดีกว่านะครับนะก็คอมเมนต์หน่อยก็ได้นะครับนะ ไม่รู้ว่าเป็นไรไหมที่จริงถึงคอมเมนต์มาเรื่อยๆเงี้ยผมก็อ่านไม่หมดหรอกอะไรเงี้ยครับ ก็ <laughs> แม่งบ้านะอะไรเงี้ย ก็สำหรับวันนี้จริงก็ขอลาไปก่อนด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณที่ subscribe นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามผมนะครับขอบคุณมากครับนะ ก็ <laughs> เอฟเฟกต์ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าที่นะครับก็ขออภัยด้วยที่เอฟเฟกต์ยังไม่เข้าที่ไม่เต็มจอเนี่ยขออภัยจริงๆครับนะเรื่องไม่เต็มจอเนี่ยก็ ขออภัยมากเลยที่ไม่เต็มจอเพราะว่าไงอ่ะ คือตัดต่อไม่เก่งอะไรเงี้ยก็มีคิดว่าต่อไปผมคงจะเปลี่ยนโปรแกรมตัดต่อครับอาจจะทำให้เต็มจอนะครับก็ผมก็จะลองดูนะครับ ถ้ามันยังไม่เต็มจอเหมือนเดิมก็ขออภัยด้วยครับถ้าใครทนดูไม่ได้ก็ต้องขอแบบโคตรขออภัยเพราะว่าผมเองก็หนักใจเรื่องไม่เต็มจอเหมือนกันนะครับนะ ก็ อย่างที่บอกก็คือว่าใครจะมาว่าอะไรก็ได้ครับผมอยากผม cast เกมอะไรก็บอกครับนะผมแบบทำให้ได้นะครับนะคุณไม่ต้องกังวลว่าผมจะไม่ทำให้หรือว่า cast เกมไปแล้วแม่งถูกเมินอะไรเงี้ยไม่ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ ผมเองก็เข้าใจอะไรเงี้ยครับก็ ถึงไม่ได้พิเศษก็เข้าใจครับ ยังไงอ่ะก็ <laughs> ลาไปก่อนแล้วกันครับขอบคุณมากครับที่ติดตามผมและครับ subscribe ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนด้วยนะครับพบกับผมได้จากการอัพคลิปหน้านะครับก็ ขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวด้วยการตายดีสุดนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ